ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ เป็ดยักษ์ที่หนองประจักษ์จังหวัดอุดรธานีได้พันผ้าพันคอแล้ว หลังจากที่สภาพอากาศที่จังหวัดอุดรธานีเริ่มหนาวเย็น จากการที่เทศบาลนครอุดรธานีได้นำตุ๊กตาเป็ดยางยักษ์ลักษณะคล้ายตุ๊กตาเป็ดยักษ์ผลงานของศิลปินชาวเนเธอร์แลนด์ที่จัดแสดงไปทั่วโลก มาจัดแสดงที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา และสร้างความสนใจให้กับชาวจังหวัดอุดรธานีจำนวนหลาย ซึ่งเป็ดยักษ์จำลองตัวนี้เลียนแบบตัวจริง มีความสูงเพียงครึ่งหนึ่งของเป็ดยักษ์ตัวจริง ซึ่งนายอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีได้นำมาลอยไว้กลางหนองประจักษ์เพื่อให้ประชาชนได้ถ่ายรูปเนื่องในวันลอยกระทง และจะตั้งอยู่จนถึงช่วงสิ้นปี ประกอบกับในช่วงก่อนสิ้นปีนี้จังหวัดอุดรธานีมีอากาศหนาวและมีฝนตกลงมาทำให้สภาพอากาศหนาวเย็น จึงมีแนวคิดที่จะนำผ้ามาพันคอเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าขณะนี้อากาศในจังหวัดอุดรธานีเริ่มหนาวเย็นลงแล้ว โดยผู้ที่สนใจจะไปชมความน่าฮักและเก็บภาพประทับใจของเป็ดน้อยน่าฮักตัวนี้ได้ จะอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีจนถึงช่วงสิ้นปีเนาะค่ะ เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน